เซรั่มลดรอยดำรอยแดงนะคะทุกคนแล้วก็จะช่วยกระชับรูขุมขนของเราด้วยแล้วก็ยังช่วยบูสต์ผิวให้มีความกระจ่างใสด้วยนะคะส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะคะก็คือจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูตึงดูสดใสนะช่วยลดโอกาสการเกิดสิวด้วยนะคะคนที่ผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอ่ะคือสามารถใช้ได้เลยไงทุกคนทำให้เกิดอาการระคายเคืองอาการแสบผิวเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะทุกคนก็คือนี่เลยค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มนะคะที่จะช่วยลดรอยดำรอยแดงนะคะจากแบรนด์ Mee Cosmetics นะคะสำหรับตัวนี้นะคะน้องจะมีชื่อว่ามี Be My Soul Dark Spot Light and Glow Expert Serum นะคะหน้าตาแพ็กเกจน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนน้องจะมาในปริมาณ เจ็ดมิลลิลิตร เลยนะคะจะบอกก่อนนะคะทุกคนว่าตัวเนี้ยคือได้มีโอกาสได้ใช้ตอนที่ช่วงที่กำลังเป็นสิวพอดีคือเป็นช่วงก่อนมีประจำเดือนนะคะคิดว่าสาวๆทุกคนน่าจะประสบปัญหาเหมือนกันก็คือจะมีสิวขึ้นในช่วงก่อนจะเกิดประจำเดือนด้วยฮอร์โมนต่างๆนะคะแล้วก็เออมันไม่ได้ขึ้นเม็ดเดียวมันขึ้นหลายเม็ดนะคะแล้วคือต้องรักษารอยอะยาวนานเลยแต่ก่อนที่จะบอกผลลัพธ์ที่เราได้ใช้มานะคะเดี๋ยวเราจะบอกคำเคลมของน้องเขาก่อนนะคะสำหรับน้องตัวนี้นะคะอย่างที่บอกก็คือเขาจะเป็นเซรั่มลดรอยดำรอยแดงนะคะทุกคนแล้วก็จะช่วยกระชับรูขุมขนของเราด้วยแล้วก็ยังช่วยบูสต์ผิวให้มีความกระจ่างใสด้วยนะคะแล้วก็เขาจะช่วยนำวิตามินซีเนี่ยเข้าสู่ผิวของเราด้วยนะคะที่สำคัญน้องตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะคะก็คือจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูตึงดูสดใสนะคะมีผิวที่แข็งแรงดูนุ่มนะคะทุกคนดูกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะช่วยลดโอกาสการเกิดสิวด้วยนะคะแล้วก็สารสกัดของเขาอ่ะทุกคนคือนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะคะคือจะช่วยบำรุงผิวแบบขั้นสุดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวนะคะสามารถใช้ได้เลยสำหรับวิธีการใช้นะคะทุกคนก็คือสามารถทาน้องเนี่ยทั่วใบหน้าได้เลยแล้วก็สามารถเน้นในบริเวณที่เรามีรอยดำรอยแดงต่างๆนะคะหรือว่ารอยสิวเนี่ยได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะคะคือแนะนำให้ใช้เป็นประจำในอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะก็คือเราจะใช้ตอนเช้ากับตอนก่อนนอนเลยนะคะทุกคนจริงๆอ่ะทาได้บ่อยตามที่ทุกคนต้องการได้เลยนะคะแล้วก็สามารถใช้คู่กับครีมตัวอื่นๆต่อได้เลยหรือว่าเซรั่มตัวอื่นได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องล้างน้องออกนะคะแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเซรั่มที่เกลี่ยง่ายทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะซึมสู่ผิวได้ดีเลยพอทาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้ผิวที่ดูมีความชุ่มชื้นนะคะสักพักหนึ่งเนี่ยน้องก็คือจะซึมเข้าสู่ผิวของเราเลยสำหรับตัวนี้ที่เราได้ใช้นะคะคืออย่างที่บอกว่าได้ใช้ตอนช่วงที่เป็นสิวก่อนประจำเดือนมาพอดีนะคะก็คือจริงๆวันนั้นที่หยิบมาใช้เนี่ยสิวยังไม่หายดีนะคะทุกคนคือเป็นสิวอักเสบแล้ว คิดว่าเฮ้ยน้องแบบจะต้องทิ้งรอยแน่ๆนะคะ ก็เลยหยิบน้องตัวนี้มาใช้เลย ก็คือจะบอกว่าพอทาตัวนี้ไปอ่ะคือไม่มีอาการแสบไม่มีอาการระคายเคืองเลยนะคะ คือเราจะทาทั้งหน้าเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันมีในจุดอื่นๆที่มีสิวที่กำลังจะขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าน้องตัวเนี้ยเขาจะช่วยลดอาการระคายเคืองอาการแพ้ด้วยนะคะ ก็คือดีมาก อันนี้เนี่ยจะเป็นภาพนะคะที่เราได้ใช้น้องวันแรกนี่นะคะ คือสิวอ่ะมีอาการแดงๆอยู่เลย แล้วก็บริเวณคางนะคะ มีสิวที่เหมือนกำลังจะขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงที่จมูกนะคะ ก็เลยเออทาทั้งหน้าไปเลย อันนี้จะเป็นผลลัพธ์นะคะ ที่เราได้ใช้น้องมาสามวันทุกคน แล้วก็ตรงช่วงคางช่วงจมูกนะคะ ที่น้องแบบทำท่าว่าจะเป็นสิวเนี่ยก็คือไม่เกิดเป็นสิวนะคะ ทุกคน แต่ว่าอาจจะทิ้งรอยแดงๆไว้อยู่นะคะ วันที่ห้านะคะ รอยคือจางลงเยอะมาก แล้วก็จะหายแล้วนะคะ ทุกคน ส่วนช่วงจมูกช่วงคางอะไรแบบเนี้ยก็คือรอยจางหายไปแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็จะให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆก็คือจะเป็นรูขุมขน ทุกคนสังเกตรูขุมขนวันแรกที่เราได้ทานะคะ แล้วก็วันที่ห้าที่เราได้ทา เห็นไหมว่าผิวมีความเรียบเนียนขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็คือรู้สึกว่าเขาไปบูสต์ผิวของเราจริงๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าเออช่วงนั้นน่ะ มันก็จะแบบเออมีสิวดูหน้าดูโทรมหน่อยนะคะ แต่ว่าพอใช้น้องมาเรื่อยๆเนี่ยก็คือรอยสิวจางลงรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ เราคิดว่าน้องตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับหลายๆคนนะคะ เพราะว่าคนที่ผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอ่ะคือสามารถใช้ได้เลยไงทุกคน ถ้าผิวเป็นสิวอยู่อ่ะก็คือเราสามารถทาน้องได้เลย คือน้องจะไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองอาการแสบผิวเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสูตรบางเบาอ่ะเนาะเขาก็จะอ่อนโยนกับผิวของเรานะคะ ถ้าใครที่แบบมีรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยน้องช่วยลดได้หมดนะคะ หรือว่าใครที่อาจจะมีปัญหารูขุมขนกว้างนะคะ ทุกคนก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันแล้วอย่างที่บอกว่าน้องมีคอลลาเจนด้วย อันนี้คือดีมากผิวก็จะดูตึงนะคะ ทุกคนดูแบบผิวมีความแข็งแรงขึ้นด้วย สดชื่นสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ทุกคนน้องตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา
ห้าสิบเก้าบาท
นะคะ ทุกคนจากปกติ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ มาในปริมาณ เจ็ดมิลลิลิตร นะคะ ทุกคนสามารถหาซื้อกันได้ที่ Shopee Lazada นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ Mee Cosmetics ได้เลย หรือว่าใครนะคะจะไปที่ Watsons BEAUTRIUM EVEANDBOY อะไรแบบนี้ก็คือได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ